สวัสดีตอนเย็นๆครับ มาดูทุ่งนา นาแปลงนี้ก็รกมากพอสมควรครับ เพราะว่า ในช่วงแรกไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ก็เลยรกไปหน่อยครับ เพิ่งจะมีการหว่านปุ๋ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นรอบแรกครับ ซึ่งไม่รู้ว่าพืชพวกนี้มันจะตายมากแค่ไหน เพราะมันโตแล้วครับ ก็ฉีดไว้เผื่อข้าวโตขึ้นมาจะได้ไม่แย่งอาหารข้าวนะครับ มันมีคำพูดหนึ่งจาก ตัวแทนพี่น้องประชาชนที่เราเลือกเข้าไปนั้นนะครับ เขาบอกว่า หน่วยงานรัฐนั้นเวลาที่จะขอใช้งบประมาณ มีความจำเป็นอย่างโน้นอย่างนี้จำเป็นมากต้องใช้งบประมาณอย่างมาก เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน สุดท้ายเวลาที่เกิดปัญหามา ท่านรู้ไหมครับว่าเป็นยังไง เกี่ยงกันครับ ตอนของงบประมาณนั้นแย่งกัน แต่ตอนแสดงความรับผิดชอบนั้น ไม่มีใครอยากรับผิดชอบเกี่ยงกัน อันนี้เป็นคำพูดของผู้แทนของเราบางคนครับที่พูดออกมาด้วยความอึดอัดใจ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ครับที่หน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตึกถล่มไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์ต่างๆที่ต้องแสดงความรับผิดชอบกับพี่น้องประชาชนนั้น เกี่ยงกันไม่มีหน่วยงานไหนที่อยากจะรับผิดชอบ อันนี้เป็นเรื่องจริงของหน่วยงานรัฐนะครับ ถามว่าเวลาที่จะของงบทำไมถึงแย่งกันของงบ หลายคนก็คงรู้ดีนะครับว่ามีงบก็มีงาน มีงบก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่า มันเป็นยังไง งบส่วนหนึ่งจริงๆแล้ว ก็มาพัฒนาพี่น้องเกษตรกรไทยนั่นแหละครับ เขาไม่ได้เอาไปไหนหรอกครับ มาพัฒนาเกษตรกรไทยมาพัฒนาประเทศไทย มาพัฒนาถนนหนทางให้มีความเจริญรุ่งเรือง อันนี้เป็นจริงอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็แฝงด้วยประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนตัวของผู้มีอำนาจบางคนนะครับ ในการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐ อันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนรับรู้มาตลอดแล้วก็หลายคนก็คงรับรู้ว่าหน่วยงานราชการของไทยปัจจุบันเนี่ย บางครั้งการทำหาความรับผิดชอบนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ตามได้ยากเหมือนกันครับ เพราะว่าหากเกิดปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่ถามว่าหน่วยงานไหนจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ ถ้ามีงบประมาณจะมีหน่วยงานรับผิดชอบที่ชัดเจน แต่ถ้าว่างบประมาณไม่มีแทบจะไม่มีหน่วยงานไหนเลยนะครับที่ออกมาว่าฉันรับผิดชอบ ผมรับผิดชอบ แทบจะไม่มีเลยครับ ยกเว้นว่ากฎหมายเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าหน่วยงานนี้รับผิดชอบหน่วยงานนั้นรับผิดชอบ แต่ถ้ากฎหมายเขียนก้ำกึ่งหรือว่าคลุมเครือบอกว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นก็มีอำนาจหน้าที่แบบนี้ ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาหรือว่าต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างเนี่ยหน่วยงานรัฐก็จะมีการเกี่ยงกันขึ้นมาทันทีว่า หน่วยงานฉันไม่รับผิดชอบหน่วยงานคุณแหละ อะไรอยู่แบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การบริการพี่น้องประชาชนนั้น เกิดความล่าช้า โดยเฉพาะ กับพี่น้องเกษตรกรครับในหลายๆเรื่องนะครับที่เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเช่น ปัญหาในเรื่องของสินค้าเกษตรราคาตกต่ำนี่บางครั้งบอกว่าหน่วยงานนั้นรับผิดชอบหน่วยงานนี้รับผิดชอบ โยนกันไปกันมาระหว่างกระทรวงพาณิชย์บ้างกระทรวงเกษตรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับทั้งๆที่ประสานงานให้ความร่วมมือกันได้ แต่การประสานงานก็กลายเป็นว่าเกี่ยงกันรับผิดชอบ อันนี้เห็นได้ชัดนะครับว่าที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนั้นมันเป็นจริง ว่าหน่วยงานรัฐของไทยบางทีนั้นก็เกี่ยงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรไทยดังนั้นในกรณีที่มีคนพูดว่าหน่วยงานรัฐเวลาของงบแย่งกันของงบ เวลาที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยงกันรับผิดชอบอันนี้เป็นเรื่องจริงครับสำหรับหน่วยงานรัฐ ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็คงอึดอัดใจมากพอสมควรนะครับครับหน่วยงานรัฐในช่วงนี้เพราะว่า บางครั้งก็ดูเหมือนว่าขาดประสิทธิภาพใช้เงินฟุ่มเฟือยหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานนั้น ก็มีข่าวว่าสร้างตึกมีทั้งคอมเพล็กซ์มีทั้งสถานที่ออกกำลังกาย ฝักบัวอันละเป็นหมื่นโถชักโครกกล่องใส่กระดาษทิชชู่ อะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เคยสนใจเลยนะครับว่าเขาก่อสร้างอาคารหลังนี้ สองพัน ล้าน สามพัน ล้านนั้นมันมีอะไรอยู่บ้างราคาแพงมากน้อยแค่ไหนแต่พอเกิดเหตุขึ้นมาหรือว่ามีการขุดคุยกันขึ้นมาในเรื่องของการก่อสร้างอาคารของหน่วยงานรัฐหรือว่าโครงการต่างๆของหน่วยงานรัฐก็ตามครับ ถ้าไม่มีการขุดคุยประชาชนไม่มีทางทราบเลยครับว่า อาคารต่างๆที่สร้างขึ้นมา อะไรต่างๆที่ก่อสร้างขึ้นมานั้นเพื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐมันมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนมันมีราคามากน้อยแค่ไหนเช่นสุขภัณฑ์เช่น อะไรต่างๆเช่นพรมปูพื้นพวกนี้ครับ ถ้าเราไม่มีการขุดคุยขึ้นมาหรือว่าไม่เกิดเรื่องขึ้นมานี่ประชาชนอาจจะไม่เคยรู้เลยนะครับว่า ราคาจริงๆแล้วครุภัณฑ์พวกนี้ราคาพรมราคาพวกโต๊ะเก้าอี้ ราคาครุภัณฑ์ต่างๆที่หน่วยงานรัฐซื้อมาให้กับข้าราชการให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่งเนี่ย หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในการใช้บริการนี่มันมีราคาแพงมากน้อยแค่ไหนดังนั้นกับคำพูดที่ว่าเวลาของงบแย่งกันของงบกลัวจะไม่ได้โดยบอกว่าประชาชนเดือดร้อนหรือมีความจำเป็นต้องใช้เพราะเจ้าหน้าที่รัฐขาดแคลนพื้นที่การทำงานสุดท้ายก็ทำเพื่อตัวเองส่วนหนึ่งแต่เอาประชาชนมาบังหน้าว่าของงบเพื่อประชาชนจริงๆอย่างที่ผมพูดก็คือของงบเพื่อประชาชนนั้น มันเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่างบประมาณก็เอามาลงในพื้นที่เพื่อพี่น้องประชาชนยกเว้นว่างบประมาณเพื่อพัฒนาบุคลากรภาครัฐเพื่อสิ่งก่อสร้างของหน่วยงานรัฐนั้นอันนี้เป็นคนละส่วนกับงบพัฒนาครับแต่ว่างบที่จะมาลงให้กับพี่น้องเกษตรกรประชาชนทั่วไปในการสร้างถนนหนทางหรือว่าสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงครับที่หลายโครงการแล้วก็หลายหน่วยงานบอกว่ามีความจำเป็นกับพี่น้องประชาชนทำให้ประชาชนนั้นเดินทางสัญจรไปมาได้สะดวกอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการมารับบริการอย่างเต็มที่อะไรพวกนี้ครับ มันเป็นเรื่องจริงแต่ลึกๆแล้วในการของงบประมาณในทุกสิ่งทุกอย่างทุกครั้งนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแฝงด้วยประโยชน์ส่วนตนเจ้าหน้าที่รัฐบางครั้งนะครับก็ไม่ได้มีประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเป็นคนตัวเล็กยกเว้นว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนตัวใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนตัวเล็กเนี่ย จะมีหน้าที่แค่ปฏิบัติของงบประมาณเท่านี้เท่านี้ออกสำรวจพื้นที่ออกสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายคนที่พิจารณาว่า จะของงบประมาณแบบไหนโครงการไหนที่ควรได้รับการจัดสรรก็คือคนตัวใหญ่ข้าราชการระดับสูงหรือคนที่มีอำนาจจริงๆในการที่จะอนุมัติงบประมาณ คนส่วนนี้ถามว่าคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ ก็คำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแต่แฝงด้วยประโยชน์ส่วนตนเกือบทั้งหมดนะครับในการของงบประมาณ ดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเป็นเพียงคนตัวเล็กๆนะครับที่มีอำนาจแต่ก็ไม่มากแต่เป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นฐานข้อมูลเบื้องต้นครับในการที่จะ ของงบประมาณแต่สุดท้ายคนที่จะพิจารณาว่าควรได้งบหรือไม่โครงการนี้พื้นที่ไหนควรได้งบเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่เป็นคนที่มีอำนาจจริงๆอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงหรือเป็นคนที่มีอำนาจ ทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายผู้มีอิทธิพลฝ่ายนายทุนหรือฝ่ายต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆของงบประมาณของหน่วยงานรัฐเนี่ย มันจะมีความเกี่ยวข้องอินุงตุงนางกันพอสมควรครับดังนั้น งบประมาณของประเทศนั้นกับคำพูดที่บอกว่า หน่วยงานรัฐแย่งกันของงบประมาณแต่ตอนความรับผิดชอบนั้นเกี่ยงกันรับผิดชอบอันนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงนะครับเพราะว่าหน่วยงานรัฐนั้นถ้าเกิดว่าความผิดพลาดขึ้นมา มักจะหาทางออกอยู่เสมออันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของข้าราชการหรือว่าหน่วยงานรัฐนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยากรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองอาจจะต้องรับผิดชอบเพราะความรับผิดชอบนั่นหมายถึงหนึ่งอาจจะต้องชดใช้เงินอาจจะต้องโดนคดีอาญาอาจจะต้องติดคุกหรือ ร้ายแรงที่สุดก็คือออกจากราชการอันนี้ข้าราชการทุกคนนะครับไม่อยากเจอแบบนี้แต่ถามว่าคนที่มีอำนาจจริงๆนั้นลงมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่มีความผิดพลาดไหมสำหรับผมแล้วผมมองว่าคนที่มีอำนาจจริงๆนั้นไม่ว่าจะเป็นไอ้โม่งหรือคนที่นั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาก็ตามนะครับ คนเหล่านี้มักจะมีหลักฐานสาวไม่ถึงเสมอครับถามว่าสาวถึงใครบ้างก็ข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ซึ่งข้าราชการเหล่านี้ถามว่าประโยชน์ที่ได้รับหรือว่าผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นมีน้อยมากครับน้อยถึงน้อยมากแต่คนที่ได้รับผลประโยชน์เยอะแยะมากมายก็คือคนที่มีอำนาจตัวจริงไอ้โม่งหรือว่าใครก็ตามนะครับที่มีอำนาจตัวจริงคนเหล่านี้จะได้รับประโยชน์มหาศาลจากเงินงบประมาณของรัฐจากงบประมาณของหน่วยงานรัฐที่ลงไปในพื้นที่ที่โครงการก่อสร้างต่างเกิดขึ้นคนเหล่านี้จะได้รับผลประโยชน์จากงบประมาณของรัฐก่อนเพื่อนก่อนใคร แล้วถามว่าทำไมคนเหล่านี้ที่มีอำนาจจริงๆนั้นไม่ออกมารับผิดชอบ ถามหน่อยครับว่าไม่มีใครหรอกครับอยากออกมารับผิดชอบในสิ่งที่หลักฐานสาวไม่ถึงตัวเองทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจแล้วครับว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจบีบบังคับให้ข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยทำแล้วเวลาที่มีความผิดพลาดมาไม่ออกมารับผิดชอบหรอกครับเพราะใครอยากจะติดคุกใครอยากจะติดร่างแหไปด้วยครับ มีอำนาจก็บีบข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยทำแต่ถามว่าเวลาที่ถามหาความรับผิดชอบนั้นใครรับผิดชอบ ก็ข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยแหละครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอำนาจตัวจริงนั้น ไม่เคยสาวถึงตัวหรือสาวถึงตัวก็น้อยมากครับสำหรับเรื่องนี้ดังนั้นคลิปนี้จึงฝากไปยังผู้มีอำนาจแล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับชั้นผู้น้อยนี่ผมเข้าใจได้ว่าเราต้องทำตามคำสั่งของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ย ก็ฝากด้วยนะครับว่างบประมาณรัฐนั้นหน่วยงานไหนก็อยากได้แต่ขอให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีดังนั้นงบประมาณของประเทศประชาชนควรได้รับประโยชน์มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าถ้าเป็นข้อมูลขององค์กรทุจริตนะครับในระดับโลกนี่ประเทศไทยนั้นดัชนีในการทุจริตนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีท่านก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีการทุจริตคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวในทุกปีดังนั้นงบประมาณของประเทศถ้าไม่มีการทุจริตผมว่าประเทศไทยทุกวันนี้ก้าวหน้ากว่าญี่ปุ่นแซงสิงคโปร์ไปแล้วครับ